ไปลวกนี่ครับ กิจกรรมฝ้ายครับ ที่ไหนมีมีเราที่นั่นก็มีปุยฝ้ายนะครับจอแข็งแรงนะครับผมเที่ยวให้สนุกนะครับเจอกันใหม่ครับขอให้เพื่อนเดินทางปลอดครับนี่ก็จะเดินทาง ก็มาเก็บดอกแค่หน้าก่อนเอาให้ ยังไม่ยอมแบบว่าจะลดน้อยนะครับยิ่งออกยิ่งดกดอกเยอะมาก ก่อนก็ น้ำใสมาก มีคนช่วยเก็บนะครับ ลายมากยังไม่ยอมแบบว่าจะลดน้อยนะครับยิ่งออกยิ่งดกดอกเยอะมาก ก่อนก็ เสร็จเร็วครับเสร็จเร็วขึ้นดอกแค่หน้ายังออกดอกเหมือนเดิมนะครับเยอะมากนี่ครับ พอก็เก็บมากำหนึ่งแล้วนะครับผมเยอะมากเยอะมาก ไปลวกนี่ครับ กิจกรรมฝ้ายครับ ที่ไหนมีมีเราที่นั่นก็มีปุยฝ้ายนะครับปลอดภัยนะครับใครเดินทางไปต่างจังหวัดไปเล่นน้ำก็ระวัง ความอันตรายด้วยนะครับขอให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงนะครับเจอกันใหม่ครับขอให้เที่ยวสนุกนะครับปีใหม่เจอกันใหม่ ไปแล้วครับเดี๋ยวก็จะบายบายเพื่อนๆเดินทางครับเดินทางจะไปไหว้พระ วันสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์นะครับพอก็จะไปละจะไปไหว้พระครับพาครอบครัวไปไหว้พระเจอกันใหม่ครับหอมมาก บางส่วนให้หอยละครับหอม ชื่นใจ น้ำใสมาก มีคนช่วยเก็บนะครับ ลายมาก มีคนช่วยเก็บนะครับ เอาให้หน่อยหอยแล้วครับผมให้ หอยนะครับ เยอะมากครับหอยก็กินเนาะวันนี้พรไม่ได้อยู่บ้านพรก็ได้ไม่ได้เก็บไว้เพราะว่ามันก็จะดำ วันนี้ก็ ข้างๆนะครับเห็นข้างๆไม่ได้ออก เก็บใหญ่เลยครับเก็บเสร็จแล้ว หอยนะครับ ก่อนไปพรก็เก็บ สวยมากเลยเพื่อนๆสวยๆสีไม่ขาวมันสวยมากเราอดใจ วันนี้ก็ ข้างๆนะครับเห็นข้างๆไม่ได้ออก เก็บใหญ่เลยครับเก็บเสร็จแล้วไปลวกนี่ครับ กิจกรรมฝ้ายครับ ที่ไหนมีมีเราที่นั่นก็มีปุยฝ้ายนะครับจอม น้ำใสมาก มีคนช่วยเก็บนะครับ ลายมาก วันครอบครัวนะครับก่อนจะไปไหว้พระก็เลยมาเก็บดอกแคนานะครับช่วยกันเก็บครับเพราะว่าก็จะได้ปุยฝ้ายขาวเข้ากันกับดอกแคนาจริงๆเลยครับเข้าเข้าเข้ากันครับ ฝ้ายลวกนี่ครับ กิจกรรมฝ้ายครับ ที่ไหนมีมีเราที่นั่นก็มีปุยฝ้ายนะครับจอกยังไม่ยอมแบบว่าจะลดน้อยนะครับยิ่งออกยิ่งดกดอกเยอะมาก ก่อนก็ ยังไม่ยอมแบบว่าจะลดน้อยนะครับยิ่งออกยิ่งดกดอกเยอะมาก ก่อนก็แข็งแรงนะครับผมเที่ยวให้สนุกนะครับเจอกันใหม่ครับขอให้เพื่อนเดินทางปลอดหอมชื่นใจสบายแล้วครับโอเคครับขอเพื่อนโชคดีครับสวัสดีครับผมนะครับพอก็จะไปละจะไปไหว้พระครับพาครอบครัวไปไหว้พระเจอกันใหม่ครับหอมมาก บางส่วนให้หอยละครับหอม ชื่นใจ สงกรานต์ วันสงกรานต์วันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวสนุกนะครับ สุขภาพฝ้ายลวกนี่ครับ กิจกรรมฝ้ายครับ ที่ไหนมีมีเราที่นั่นก็มีปุยฝ้ายนะครับจบ มีคนช่วยเก็บนะครับ เอาให้หน่อหอยแล้วครับผม สงกรานต์ วันสงกรานต์วันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวสนุกนะครับ สุขภาพหอมชื่นใจสบายแล้วครับโอเคครับขอเพื่อนโชคดีครับสวัสดีครับผม สงกรานต์ วันสงกรานต์วันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวสนุกนะครับ สุขภาพ มุดเข้าไปมุดเข้าไป มุดเข้าไป ลูกครับมุดเข้าไปนี่ครับจอบ ฝ้ายไม่ไหวเก็บ ถ่ายลงคลิป ไว้นะครับเก็บความทรงจำไว้เนะธรรมชาติเนาะอดเม็ด ก็ทุกวันนะดอกก็ ตรงนี้ก็ ข้างๆนะครับเห็นข้างๆไม่ได้ออก เก็บใหญ่เลยครับเก็บเสร็จแล้ว สงกรานต์ วันสงกรานต์วันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวสนุกนะครับ สุขภาพ ครับ หอยก็ไข่ดีเหมือนกันนะครับนี่ครับหอยเรื่อยๆ ช่วย ปุยฝ้ายขาวเข้ากันกับดอกแคนาจริงๆเลยครับเข้าเข้าเข้ากันครับ มีคนช่วยเก็บนะครับ เอาให้หน่อหอยแล้วครับผม เสร็จเร็วครับเสร็จเร็วขึ้นดอกแค่นายังออกดอกเหมือนเดิมนะครับเยอะมากนี่ครับ พอก็เก็บมากำหนึ่งแล้วนะครับผมเยอะมากเยอะมาก ยังไม่ไหวเก็บ ถ่ายลงคลิป ไว้นะครับเก็บความทรงจำไว้เนะธรรมชาติเนาะอดเม็ด ก็ทุกวันนะดอกก็ ฝ้ายลวกนี่ครับ กิจกรรมฝ้ายครับ ที่ไหนมีมีเราที่นั่นก็มีปุยฝ้ายนะครับจอบเอาบนระวังล้มนะรักระวังล้ม นี่ครับ เพื่อน เยอะจริงๆนะครับดอก ลงน้ำสวยๆนะครับจริงๆเพื่อนๆดูสิครับสวยมากเลย น้ำน้ำหอยก็ใสมาก ดูครับสวยมาก สงกรานต์ วันสงกรานต์วันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวสนุกนะครับ สุขภาพนะครับพอก็จะไปละจะไปไหว้พระครับพาครอบครัวไปไหว้พระเจอกันใหม่ครับหอมมาก บางส่วนให้หอยละครับหอม ชื่นใจ ฝ้ายลวกนี่ครับ กิจกรรมฝ้ายครับ ที่ไหนมีมีเราที่นั่นก็มีปุยฝ้ายนะครับจอบ มุดเข้าไปมุดเข้าไป
มีปุยฝ้ายด้วย
มุดเข้าไป ลูกครับมุดเข้าไปนี่ครับจอบ ฝ้าย เอาบนระวังล้มนะรักระวังล้ม นี่ครับ เพื่อน เยอะจริงๆนะครับดอก ลงน้ำสวยสวยหอมชื่นใจสบายแล้วครับโอเคครับขอเพื่อนโชคดีครับสวัสดีครับผมนะครับพอก็จะไปละจะไปไหว้พระครับพาครอบครัวไปไหว้พระเจอกันใหม่ครับหอมมาก บางส่วนให้หอยละครับหอม ชื่นใจ ครับ หอยก็ไข่ดีเหมือนกันนะครับนี่ครับหอยเรื่อยๆ ช่วย จะให้ หอยนะครับ เยอะมากครับหอยเขากินเนาะวันนี้พรไม่ได้อยู่บ้านพรก็ได้ไม่ได้เก็บไว้เพราะว่ามันก็จะดำ วันครอบครัวนะครับก่อนจะไปไหว้พระก็เลยมาเก็บดอกแคนานะครับช่วยกันเก็บครับเพราะว่าก็จะได้นะครับก็จะเดินทาง ก็มาเก็บดอกแคนาก่อนเอาให้ฝ้ายลวกนี่ครับ กิจกรรมฝ้ายครับ ที่ไหนมีมีเราที่นั่นก็มีปุยฝ้ายนะครับจอบเอาบนระวังล้มนะรักระวังล้ม นี่ครับ เพื่อน เยอะจริงๆนะครับดอก ลงน้ำสวยสวย มีคนช่วยเก็บนะครับ เอาให้หน่อยหอยแล้วครับผม ยังไม่ยอมแบบว่าจะลดน้อยนะครับ ยิ่งออกยิ่งดกดอกเยอะมาก พรก็ สงกรานต์ วันสงกรานต์วันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวสนุกนะครับ สุขภาพ เอาบนระวังล้มนะที่รักระวังล้ม นี่ครับ เพื่อน เยอะจริงๆนะครับ ดอก ลงน้ำสวยๆแล้วแล้ว แล้วก็เก็บสายด้วยครับ มันจะดำเร็วพรก็เอาให้หอย สงกรานต์ วันสงกรานต์วันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวสนุกนะครับ สุขภาพ วันครอบครัวนะครับ ก่อนจะไปไหว้พระก็เลยมาเก็บดอกแคนานะครับ ช่วยกันเก็บครับ เพราะว่าก็จะได้หอยนะครับ ก่อนไปพรก็เก็บ สวยมากเลยเพื่อนๆสวยๆสีไม่ขาวมันสวยมากเราอดใจ อันนี้ก็ ข้างๆนะครับ เห็นข้างๆไม่ได้ออก เก็บใหญ่เลยครับเก็บเสร็จแล้ว